ปุ๋ยมาหยอดจังน้อยตัวพริก อ้อยจังน้อย ไม่หยอดหลายดอกหยอดจังน้อยๆพอ หกหลาย เดี๋ยวเอาไปกัน ต้นเขียทางนี้ งามเด้ ถ้าหนีบเขีย เขียดิ ใบงาม ไปเขียถ้าหนีบเขีย เขียดิ ใบงาม ไปเขีย โอ้ เกิดติดกันเลยตัวนี้กับต้นพริกนี่ หกคักพี่น้องหกคัก เรียกมาปกแค่เนี้ย ต้นนี้งามดี พี่น้องบอกท่านนี้กัน ไอ้ต้นนี้งามดี ออกกระลามออกแล้วนี่เดียวนี่ มาก็จะเสียหยามันเข้าละโอ้ยต้นนี้เกิดดีดี เกิดมากเลยบ่คุ้มเขาเตะ โอ้ยมาหยอดจังน้อยตัวพริก อ้อยจังน้อย ไม่หยอดหลายดอกหยอดจังน้อยๆพอ ออกกระลามออกแล้วนี่เดียวนี่ มาก็จะเสียหยามันเข้าละโอ้ยต้นนี้เกิดดีดี เกิดมากเลยบ่คุ้มเขาเตะ เอาคนออกเราไป คนออกเราเต่าพริกมาใส่ปลูกแก้มกัน อ๋อ โอเค ว่าก้อนอื่นก็เสียหยาออกก้อนเนี่ย เสียหยาออกเอา ถ้าหนีบเขีย เขียดิ ใบงาม ไปเขีย ก็ต้องเดี๋ยวเฟี้ยงมาปลูกไว้ นี่แหนงกระหล่ำ เปิดดีแท้ๆได้หยา เอาเอาหยาออกวันนี้ก็ต้องได้ออกพุ่มต้องได้ออก <laughs> เอาไปกินแล้วพวกโป้งดอกอันนี้ได้จะได้เอา เบี้ยพริกมาปลูกแก้แล้วล่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่อันนี้ ว่าก้อนอื่นก็เสียหยาออกก้อนเนี่ย เสียหยาออกเอา ก็ต้องเดี๋ยวเฟี้ยงมาปลูกไว้ นี่แหนงกระหล่ำ เฮ็ดเราก็จะได้เห็น คนเอาเฟี้ยงมาปลูกไว้เห็นตัว ถ้ามาก็แรงไหม ก็ต้องเดี๋ยวเฟี้ยงมาปลูกไว้ นี่แหนงกระหล่ำ เอาคนออกเราไป คนออกเราเต่าพริกมาใส่ปลูกแก้มกัน อ๋อ โอเค เกิดดีแท้ๆด้วยหยา เอาเอาหยาออกวันนี้ก็ต้องได้เอาขึ้นต้องได้เอา เอาคนออกออกไป คนออกเราเต่าพริกมาใส่ปลูกแก้มกัน อ๋อ โอเค พริกว่าเป็นไรดอก โอ้ เกิดติดกันเลยตัวนี้กับต้นพริกนี่ หกคักพี่น้องหกคัก ยางออกจังสิ ยางออกเราต้องเอาเสียมาปลูกเด้ หาแรง อยู่เขาล้นบ่ได้เด้พี่น้องฮดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดฮดบ่ได้ก็บ่ซุ่มเด้ พี่กำลังเริ่มงามเลย นี่ก็สิเอาหญ้าออกให้เขา ฮ้อนขนาดให้ข้าวเดียวก็เหี่ยแตกเหี่ยแตกเลย จ้าฮ้อนคักคนแน่เลย อ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะ เครื่องมาปกแค่หญ้า ต้นนี้งามดี เอาพี่น้องมาท่านนี้กัน ไอ้ต้นนี้งามดี ก็ต้องเดี๋ยวเฟี้ยงมาปลูกไว้ นี่แหนงกระหล่ำ <laughs> เอาไปกินแล้วพกโป้งดอกอันนี้ได้จะได้เอา เบี้ยพริกมาปลูกแก้แล้วล่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่อันนี้ พี่กำลังเริ่มงามเลย นี่ก็จะเอาหญ้าออกให้เขา ฮ้อนขนาดให้ข้าวเดียวก็เหี่ยแตกเหี่ยแตกเลย จ้าฮ้อนคักคนแน่เลย โอ้ เกิดติดกันเลยตัวนี้กับต้นพริกนี่ หกคักพี่น้องหกคัก ท่านนี่เคลียร์ เคลียร์ดิ ใบงาม ไปเคลียร์พี่กำลังเริ่มงามเลย นี่ก็จะเอาหญ้าออกให้เขา ฮ้อนขนาดให้ข้าวเดียวก็เหี่ยแตกเหี่ยแตกเลย จ้าฮ้อนคักคนแน่เลย หกหลาย เหี่ยหญ้าออกให้กัน ต้นเขียทางนี้ งามเด้ หกหลาย เหี่ยหญ้าออกให้กัน ต้นเขียทางนี้ งามเด้ เฮ็ดแล้วก็สิได้ คนเอาเฟี้ยงมาปลูกไว้เห็นตัว สักหน่อยก็แรงไหม <laughs> เอาไปกินแล้วพกโป้งดอกอันนี้ได้จะได้เอา เบี้ยพริกมาปลูกแก้แล้วล่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่อันนี้ อ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะ พริกกับเขีย เฮ้ย โอ้ เกิดติดกันเลยตัวนี้กับต้นพริกนี่ หกคักพี่น้องหกคัก ใส่ฝุ่นแล้วเอาเฟี้ยงมาปก ปุ๋ยอ้อยจังหน่อย เฟี้ยงมาปกไม่ค่อยสิบ่เกิดไม่ค่อยสิบ่ฮ้อนหลาย ถ้าเอา พี่กำลังเริ่มงาม นี่ก็สิเอาหญ้าเอาให้เขา ฮ้อนตลาดให้ข้าวเดียวก็เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนละ จ้าถอนทางคนแน่ พี่กำลังเริ่มงาม นี่ก็สิเอาหญ้าเอาให้เขา ฮ้อนตลาดให้ข้าวเดียวก็เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนละ จ้าถอนทางคนแน่ จังหน่อยนี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไข่อยู่บ่ฮ้อนหลายปานใด บ้านในแห้งหลายปานใด แต่ว่าจักหน่อยนี่แล้ว พี่กำลังเริ่มงาม นี่ก็สิเอาหญ้าเอาให้เขา ฮ้อนตลาดให้ข้าวเดียวก็เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนละ จ้าถอนทางคนแน่ พี่กำลังเริ่มงาม นี่ก็สิเอาหญ้าเอาให้เขา ฮ้อนตลาดให้ข้าวเดียวก็เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนละ จ้าถอนทางคนแน่ หญ้าออกจังสิ หญ้าออกเราต้องเอาเสียงมาปลูกเด้ หาแรง อยู่คนล้นบ่ได้เด้พี่น้องฮบบ่ได้ก็บ่เฮ็ดฮบบ่ได้ก็บ่ซุ่มเด้ ว่าก้อนอื่นก็เสียหญ้าออกก่อนเนี่ย เสียหญ้าออกเอา อ่ะพี่น้องแดดตะเช้าเลยได้มื้อนี้ ก็บ่เช้าแห้งหรอกว่าก็สวยเติบแล้วล่ะมื้อนี้แม่ผู้ดองสิมาเสียหญ้าเอาให้พริกกับเกีย กับกะหล่ำแม่กะหล่ำเอากะหล่ำออกแล้วนี่เกียนี่ ว่าก็สิเสียหญ้ามันไม่เก่าละโอ้ยตัวนี้เกิดดีดี เกิดมาเลยบ่คุ้มเขาติ โอ้ยมาหยอดจังน้อยตัวพริก อ้อยจังน้อย ไม่หยอดหลายดอกหยอดจังน้อยๆพอ <laughs> เอาไปกินแล้วพวกโป้งดอกอันนี้ได้จะได้เอา เบี้ยพริกมาปลูกแก้แล้วล่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่อันนี้ ใส่ฝุ่นแล้วเอาเฟี้ยงมาปก ปุ๋ยอ้อยจังหน่อย เฟี้ยงมาปกไม่ค่อยสิบ่เกิดไม่ค่อยสิบ่ฮ้อนหลาย ถ้าเอา พริกว่าปานใดดอก พี่น้องแดดตะเช้าเลยได้มื้อนี้ ก็บ่เช้าแห้งหรอกว่าก็สวยเติบแล้วล่ะมื้อนี้แม่ผู้ดองสิมาเสียหญ้าเอาให้พริกกับเกีย กับกะหล่ำแม่กะหล่ำ หกหลาย เสียหญ้าเอาให้กัน ต้นเขียทางนี้ งามเด้ หญ้าออกจังสิ หญ้าออกเราต้องเอาเสียงมาปลูกเด้ หาแรง อยู่คนล้นบ่ได้เด้พี่น้องฮบบ่ได้ก็บ่เฮ็ดฮบบ่ได้ก็บ่ซุ่มเด้ ออกกะลามออกแล้วนี่เกียนี่ ว่าก็สิเสียหญ้ามันไม่เก่าละโอ้ยตัวนี้เกิดดีดี เกิดมาเลยบ่คุ้มเขาติ โอ้ยไม่หยอดจังน้อยตัวพริก อ้อยจังน้อย ไม่หยอดหลายดอกหยอดจังน้อยๆพอ โอ้ เกิดติดกันเลยตัวนี้กับต้นพริกนี่ หกคักพี่น้องหกคัก <laughs> เอาไปกินแล้วพกโป้งดอกอันนี้ได้จะได้เอา เบี้ยพริกมาปลูกแก้แล้วล่ะ ตัวนี้ก็ได้ นี่อันนี้ ออกกระลามอกแล้วนี่เบี้ยนี่ มาก็จะเสียหยาบมันไม่เข้าละโอ้ยตัวนี้เกิดดีดี เกิดมากเลยบ่คุ้มเขาเตะ หกหลาย